ต่อให้เราเป็นคนที่พูดจาได้ดีขนาดไหน พูดเก่งขนาดไหน ถ้าเราเป็นคนไม่รักษาคำพูด นั่นหมายถึงว่าเราเป็นคนไม่รักษาสัจจะ ในสมัยพุทธกาลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังกุฏิพระราหุล เมื่อไปถึงสามเณรราหุลได้ทรงเตรียมน้ำใส่กระมังและล้างพระบาทพระพุทธเจ้า เมื่อล้างเสร็จพระพุทธเจ้าได้ตรัสบอกให้พระราหุลเทน้ำออกจากกระมังครึ่งหนึ่ง และถามว่าราหุลน้ำในกระมังเหลือเท่าไหร่ เหลือแค่ครึ่งเดียวพระพุทธเจ้าค่ะ ฉันใดก็ฉันนั้นคนเราถ้าไม่รักษาสัจจะคำพูด ความเป็นคนก็จะเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียว เธอจงเทน้ำออกอีกส่วนหนึ่ง เมื่อพระราหุลเทแล้ว พระพุทธเจ้าทรงตรัสถามว่าน้ำเหลือเท่าไหร่ เหลือแค่นิดหน่อยพระพุทธเจ้าข้าฉันใดก็ฉันนั้น คนเราถ้ายังไม่รักษาสัจจะอีก ความเป็นคนก็จะเหลือแค่ไม่มากนัก เธอจงเทน้ำออกให้หมด เมื่อเทหมดแล้ว พระราหุลตอบพระพุทธเจ้าว่าน้ำในกระมังหมดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ราหุลฉันใดก็ฉันนั้น ถ้ายังไม่รักษาสัจจะต่อไปอีก ความเป็นคนก็ย่อมที่จะไม่เหลือเลย ดังนั้นเราจะต้องพยายามรักษาคำพูด ระวังคำพูด คำพูดใด ๆ ที่เราพูดไปแล้ว เราต้องทำให้ได้นะครับ